โหเราไม่ได้เอาสไนมาด้วย
Wait a minute.
โหเราไม่ได้เอาสไนมาด้วยโหเราไม่ได้เอาสไนมาด้วย เฮ้ยบินตามมาเหรอเฮ้ยเพื่อนนี่แมน บินสวนกันเลย อึ๊บ
It was at this moment that Nathan knew.
นั่นแน่
He fucked up.
ตกบนท้องฟ้า <laughs> แต่ไอตัวร้อยนัดเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้ครับยิงจากข้างหลังนู่นเหรอมั้งไกลๆ แต่เสียงปืนมันควรจะดังถึงนี่มั้ง ทำไมเสียงปืนมันดังไม่ถึงวะ แปลกๆนะเนี่ยแปลกๆ เริ่มมีกลิ่นเริ่มมีกลิ่น เอ้ยมีคนมันจะมาลงเอากล่องตรงนี้ด้วย จิบหายแล้วมีแต่สไน โอ้ไปละ เอากดผิด เงา ไอ้รีบลงหน่อยเฮ้ย แม่งโดดล่มชิวเลยนะเอง อีกแล้ว โดนสแกนอีกแล้ว คนละที่เหรอ มีปืนเหรอวะน่ะ โอ้ตรงนี้โคตรรวยเลย ว้าย โอ้โหจิมาแล้วกระสุนไม่ได้ชักด้วยมาเรียช่วยเขาด้วย แม่งสะโขกก็ไม่มี มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเอาปลาลมเอาปลาลม
ปัง
เฮ้ยมาอีกแล้ว ไม่ทันเก็บของเลย โหเราไม่ได้เอาสไนมาด้วย
Wait a minute.
โหเราไม่ได้เอาสไนมาด้วยโหเราไม่ได้เอาสไนมาด้วย
What the fuck was that?
เอาปืนมา ศูนย์หมดพอดีเลย จกอย่างรวดเร็ว ไม่ไม่ไม่ กระคานจังเลย โว้โอ้ยบอทโง่ เฮ้ยเห็นแล้ว บ้าเอ้ยนั่นมันบอท เอ้ามีคนอยู่เหรอ มาไงเนี่ย เฮ้ยบินตามมาเหรอเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยแมน บินสวนกันเลย อึ๊บ
It was at this moment that Nathan knew.
นั่นแน่
He fucked up.
ตกบนท้องฟ้า <laughs> มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ กี่คนวะน่ะ เอ้า ขับไปไหนอ่ะ จาน ไปเอาไอ้ดอบ เอ็งไม่สนใจ flare เลยเหรอ flare หล่นไหนวะทุกคนโอ้ flare หล่นตรงนี้เองเฮ้ยลงไปแล้วขึ้นได้ปะเนี่ยตรงเนี้ย เอ้ยมาแล้วมาแล้ว รถมาแล้วรถมาแล้ว เฮ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยังไม่เห็นงั้นเหรอ เฮ้ยสแกนแล้วอ้าว ติดสแกน อย่าบอกนะว่าจะบินอ่ะ บินขึ้นไปเลยลูก อ้าวบินไปแล้ว อ้าวบินไปไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไง ล่อนอยู่ล่อนอยู่กำลังล่อนอยู่กำลังล่อนอยู่ ล่อนอยู่ เอาโอ้กองไม่อยู่โน่นเฉยเลย โอ้จบแล้ว บ้าจริง <laughs> ดูกล่อง โอ้ชีวิต ไม่กล้าขับรถอ่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวโดนคนขับรถไล่ยิงอ่ะ มาวะ เฮ้จ่าหมู โดนจ่าสมศรียิงแล้ว อุ้ยคุณศรี ว่างเปล่าว่างเปล่า ได้เวลาสะพานมรณะทำงาน <laughs> ได้เวลาแล้ว เล่นมาตั้งนานโอ้โหเลสโซนกินทั้งวงแล้วอ่ะเออคือวงสุดท้ายควรเอาจะเอาออกได้แล้วอ่ะมันไม่มีที่หลบอ่ะดูดิ วงมันเริ่มเลยรถมา เอาชนอะไรอ่ะ โอ้โหเต็มเลย ต้องมีล่วงมั่งอ่ะร้อยนัดอ่ะ อ๋อไม่ไงเห็นแล้ว อุ๊ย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 โดนหัวโดนหัว อ้าว มีคนยิงจากข้างหลังเหรอ เอาทำไมตายอ่ะ โดนยิงจากข้างหลัง แต่ไอ้คนร้อยนัดอ่ะไม่รู้อยู่ไหนครับ เมื่อกี้มีคนไม่ไอ้คนเนี้ยโดนร้อยนัดยิง เพราะว่าจ่ายิงล้มไปคนหนึ่งใช่ไหม อีกคนหนึ่งโดนร้อยนัดยิงตาย แต่ไอ้ตัวร้อยนัดเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้ครับ ยิงจากข้างหลังนู่นเหรอมั้งไกลๆ แต่เสียงปืนมันควรจะดังถึงนี่มั้ง ทำไมเสียงปืนมันดังไม่ถึงวะ แปลกๆนะเนี่ยแปลกๆ เริ่มไม่กินเริ่มไม่กิน นี่ไงมาแล้ว โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยหัวแตกเลยเรา เอ้ยร้อยนัดแม่งยิงนัดเดียวตายเลยเหรออาจารย์ อ้าวโดนแบนแต่ไอตัวร้อยนัดเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้ครับยิงจากข้างหลังนู่นเหรอมั้งไกลๆ แต่เสียงปืนมันควรจะดังถึงนี่มั้ง ทำไมเสียงปืนมันดังไม่ถึงวะ แปลกๆนะเนี่ยแปลกๆ เริ่มไม่กินเริ่มไม่กิน คนนี้วะ เฮ้ยไม่ใช่ มีคนโดนแบน อ๋อไอ้นี่โดนแบนทุกคน ไอ้รอยนัดมันใช้โปร ไปดูดิ ไอ้รอยนัดมันใช้โปรเมื่อกี้มันยิงคนข้างบนเขาตายแล้วมันก็โดนแบนเลยก็ว่าอยู่มันยิงอัดจ่าทำไมวะ ไอ้รอยนัดโดนแบนคา stream เลย เนี่ยดูดิ เนี่ย มันใช้โปรครับ ก็ว่าอยู่มันยิงอัดถังเราทำไม แล้วมันยังยิงแต่หัวจ่าด้วยด้วยไง ก็ว่าอยู่ทำไมมันยิงแม่นจัง เองโปนี่เอง โดนแบนไปสิเองอ่ะ อ้าว <laughs> ดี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 ระบบแบนสุดยอดไปเลยนะ
Nice.
เหลือคนเดียวแล้ว เอาละตอนนี้เรากำลังจะถ่ายทำสารคดีงูตอนนี้ นั้นกำลัง นอนหมอบและกำลังคืบคลานตอนนี้ ตอนนี้เขากำลังมองหาสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่แล้วเขาก็หันมาทางนี้เขาค่อยๆคืบคลานเข้ามาทีละนิดทีละหน่อย เขาก็หันไปที่สะพานเขาไม่หันมาทางนี้เลยเขาก็คานต่อไปแบบไม่หยุดยั้งตอนนี้แขนของเขาเริ่มจะถลอกแล้วมีรอยแผล ไอ้ตายเธอแผลผุพองเริ่มมาเราต้องหายาแดงมาทาให้เขาด้วยนะเนี่ย เขากำลังคานต่อไปคานต่อไปคานต่อไปเอ้เขาหยุดเขาเห็นหอยทากเดินผ่านเขาปล่อยให้หอยทากไปก่อนแล้วเขาก็เดินต่อไปต่อไป เขาก็คานไปเรื่อยๆ คานจนกว่าจะเข้าวงอ่ะนะตอนนี้ คานไปคานไปแล้วเขาก็ไปแอบหลังต้นไม้เขาตะหงิดตะหงิดใจว่าจะมีคน ค่อยมาถ่ายทำสารคดีต่อ ม้วนเทปหมด เอาละถ่ายทำสารคดีต่อ อ้าวหายไปไหนแล้ววะ อ้าววงไปหาเขาด้วยสิ ชีหายแล้วต้องวิ่งไปทางนู้นว่ะทุกคน เอาละตอนนี้เราสามารถถ่ายทำสารคดีงูต่อได้แล้ว ตอนนี้งูเขากำลังคืบคลานคืบคลานเขาก็หลบอยู่หลังรถสีแดงอ๋อไม่ใช่นี่หว่า เอาละเขากำลังคลานไปหลังต้นไม้ตอนนี้เรามองเห็นเขาแล้วเราสามารถปิดชีพเขาได้เลย
Wow.
งูตัวนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ดื้อไม่ร้ายไม่ซนเขากำลังคลานคลานตัวแดงๆคลานแล้วก็โดนเอ้าไม่โดน โดนไฟช็อตไปหนึ่งดอกตอนนี้เขากำลังเช็คแก๊ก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 อยู่ เอาเอ็งอย่าวิ่งมาตรงนี้สิ โอ้ย <laughs> โอ้โหมีคนโดนแบนเลยอ่ะแบบเป็นหลักฐานว่าอย่างน้อยก็มีคนโดนแบนค่ะแบบโดนแบนเลยอ่ะแบบใช้โปรแล้วโดนแบนแบบจะๆเลยอ่ะ